แล้วกอไก่สระอา
กออากา
กอไก่ออกเสียงว่าอะไร
กอ กอไข่ชาอา กออากา
ก็ อ่าขอไข่
ชาอากออากา
อ่า ขอไข่สระอะ
กอกะ
ขออะ ขอ
ค่ะ
อ่า อืม
จะเป็นกออากา กาเนี่ย เราช้าออกเสียง
ชอ
ชอ
ชออา
ชา
อ่า งอ งองู งองูออกเสียงว่า
งองูอเสียงงอ
งอ
งอ
งออา
งา
อ่า
ที่เป็นงาช้างอ่ะ
เสียงว่ายอ
ยออายา
เออ จอจานออกเสียงว่า
กออีจอ
จอ จออาจอ
อะ ยา
แกะออกเสียงว่า กอแอะ
กอแกะ แกะ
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 ขอแอะ
แทะ
อ่า <laughs> ซอแอะ
แพะ
<laughs> อ่ะ กอไก่ออกเสียงว่าอะไร กอไก่ออกเสียงว่าอะไร
กอ กอไข่ชาอะกออะกะ
ก็ อ่า ขอไข่
ชาอากออากา
อ่า ขอไข่สระอะ ขอ
กอกะ
อะ ขอ
ค่ะ
อ่า คอควายสระอะ อ่านว่า
กออะกะ
คอ คอ
เอ่อถ้าเอาบทยอยักษ์ไม่ใช่ก็เป็นสระอะกออะกะ
อืม
คือกะ
กะ แล้วกอไก่สระอา
กออากา
ขอไข่สระอา
ถ้าเอาเอาไปนอนหนูเอามาใส่อะจะเป็นกออากา
อืม
กาเนี่ยกา
กา งออา
เราช้าออกเสียง
ชอ
ชอ
ชออา
ชา
อ่า งอ งองู งองูออกเสียงว่า
งองูอเสียงงอ
งอ
งอ
งออา
งา
อ่า
ที่เป็นงาช้างอ่ะ
ครับ ยอยักษ์สระ ยอยักษ์อ่านออกเสียงว่า
กออา
ยอยักษ์อะออกเสียงว่ายอ
ยออายา
เออ จอจานออกเสียงว่า
กออีจอ
จอ จออาจอ
อา ยาน
จอ เอ่อ จอจานอะออกเสียงว่า
กอ
จอ
จออ
จอ
ี
สระอา
กออากา
จออาจาตัว